ทองพูน
อืม
ทองพูน กินครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ กินเลย
ไอ้อ้วน
คนอ้วนใช่ไหม หมาอ้วนอ่ะ กินผักให้เยอะๆนะลูกจะได้ผอมๆมันอ้วนตลอดใช่ไหมหมาพันธุ์เนี้ย มันอ้วนตลอดอ่ะ
มันไม่อ้วนหรอกตัวมันใหญ่
ตัวใหญ่แล้วอ้วนไหม หมาเด็กหรือหมาผู้ใหญ่เนี่ย
อันนี้หมาผู้ใหญ่ละ
หมาเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะ ไม่ใช่หมาผู้ใหญ่อันนี้คือหมาเด็กนะฮะอันนี้ ทุกคนจำไว้เลยนะครับอันนี้หมาเด็กนะครับ ทองพูนตอโตเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะ กินไม่มองใครเลยเนาะ กินไม่มองใครเลยเนี่ย สนใจแต่กินอ่ะ ทองพูน ทองพูน เมื่อวานทำข้าวหกไปทีนึงแล้วอะ เมื่อวานทำข้าวหกใช่ไหมเมื่อวานอะ ทำข้าวหก
กลัวไม่ได้กินไง
มันก็เลยทำข้าวหกเหรอ
เออมันก็ทำ ถ่ายตรงๆ
ดูมันเหรอ
ดูในกล้องให้ตรงๆ
ถ้าไปดูในกล้องมันก็ถ่ายอย่างอื่นไปเรื่อยเหรอ
อืม
เหนื่อยมากตอนนี้ ผม พิษณุโลก กินแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็ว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 มาเร็ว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 
ไอ้เลอไอ้อ้วน อีอ้วน อีอ้วน กลับไปนู่นแล้ว
<chuckles>